สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูอีกแล้วนะคะกับเด็กๆชั้นป .สาม ค่ะวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆโดยใช้วัสดุในท้องถิ่นแล้วก็เฉลยใบงานเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนบทเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะครูได้สอนในเรื่องของการประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือนะคะที่คั่นหนังสือก็จะมีประโยชน์ในการใช้คั่นหนังสือที่ยังอ่านไม่จบนะคะเพื่อจะได้อ่านต่อในครั้งถัดไปได้นะคะแล้วก็การตกแต่งที่คั่นหนังสือนั้นนะคะเพื่อจะให้ดูสวยงามแปลกตานะคะเราอาจจะตัดกระดาษสีเป็นรูปต่างๆปะติดลงบนกระดาษแข็งติดโบหรือริบบิ้นสีสวยๆนะคะลงบนกระดาษแข็งหรือว่าเราจะติดใบไม้แห้งดอกไม้แห้ง และเมล็ดพืชลงในกระดาษแข็งหรือว่าลงบนกระดาษแข็งก็ได้นะคะเพื่อเป็นการตกแต่งที่คั่นหนังสือให้สวยงามนั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือนะคะก็จะมีวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งเช่นกิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งดอกไม้แห้งเมล็ดพืชเชือกปอขนสัตว์อุปกรณ์ในการออกแบบนะคะก็จะมีดินสอยางลบกระดาษ เอ สี่ ส่วน กาวลาเท็กซ์ กระดาษแข็งกรรไกรนะคะก็เป็นอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือเหมือนกันค่ะ เรามาดูในส่วนของขั้นตอนหรือว่าวิธีทำที่คั่นหนังสือตามกระบวนการงานประดิษฐ์กันค่ะ ก็คือ หนึ่ง กำหนดปัญหาและความต้องการนะคะเรากำหนดความต้องการของเราสิคะว่าเราต้องการที่คั่นหนังสือจากวัสดุในท้องถิ่นเพื่อนำไปใช้เองหรือมอบให้กับเพื่อนก็ได้ค่ะ กระบวนการที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะเรารวบรวมข้อมูลการทำที่คั่นหนังสือนะคะโดยใช้วัสดุในท้องถิ่นจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิตยสารเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตหรือว่าสอบถามผู้ที่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะหรือว่าสอบถามกับผู้ที่รู้ในเรื่องของการทำที่คั่นหนังสือก็ได้ค่ะ กระบวนการที่สามก็คือการออกแบบและลงมือสร้าง การออกแบบและลงมือสร้างเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ออกแบบที่คั่นหนังสือโดยใช้ดินสอร่างภาพลงบนกระดาษ เอ สี่ ขั้นตอนที่สอง ตัดกระดาษแข็งตามจำนวนที่คั่นหนังสือที่ต้องการ ให้แต่ละอันมีขนาดกว้างอยู่ที่ สาม เซนติเมตร และยาวอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ทากาวลาเท็กซ์บนกระดาษแข็งให้ทั่วนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ก่อนที่จะนำสิ่งที่ตกแต่งนำมาติดนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือปะติดวัสดุตกแต่งลงบนกระดาษแข็งตามที่ออกแบบไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ห้า วางไว้ ให้กาวแห้งนะคะ แล้วจึงนำมาใช้งานค่ะ กระบวนการที่สี่นะคะ ก็คือการประเมินผลค่ะ เรามาตรวจดูสิคะว่า ตรงตามแผนที่เราออกแบบไว้หรือไม่ แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานว่าสามารถนำไปใช้งานได้จริงหรือไม่ ถ้าใช้งานไม่ได้นะคะ เราก็ต้องอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำที่คั่นหนังสือใหม่นะคะ เรามาดูในส่วนของประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นนะคะ ข้อแรกก็คือเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่นค่ะ ข้อสองก็คือมีของใช้ที่เป็นประโยชน์หรือใช้มอบเป็นของขวัญของที่ระลึกแก่ผู้อื่นโดยไม่ต้องซื้อนั่นเองค่ะ ข้อสาม ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งสามารถย่อยสลายได้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ค่ะ ส่วนข้อที่ห้าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ข้อที่หก ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชิ้นงานให้มีความสวยงามแปลกใหม่ค่ะ ในส่วนของข้อที่เจ็ดนะคะ เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถทำของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นได้สำเร็จด้วยตนเองค่ะ ส่วนข้อที่แปดนะคะ เป็นการฝึกความอดทนในการประดิษฐ์ของใช้ให้สำเร็จนั่นเองค่ะ เพราะว่าในส่วนของการประดิษฐ์สิ่งของนั้นนะคะ จะต้องใช้เวลานานในการประดิษฐ์จึงเป็นการฝึกความอดทนของเราด้วยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้นั่นเองค่ะ เมื่อเราประดิษฐ์ของใช้ขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเรานำไปจำหน่ายก็จะทำให้เกิดรายได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อที่สิบนะคะ ประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักเมื่อนำผลงานที่ทำได้ไปจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ นักเรียนนำใบงานขึ้นมาเลยนะคะ เป็นในเรื่องของนักเรียนบอกวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ อันนี้สอนไปแล้วนะคะ นักเรียนจำได้หรือไม่นะคะ ตัวอย่างสิ่งแรกก็คือเปลือกหอยค่ะ สิ่งที่สองก็คือเปลือกไข่ค่ะ แล้วก็ขนนกนั่นเองค่ะ เปลือกไข่ เปลือกหอย ขนนกก็จะเป็นวัสดุในท้องถิ่นที่ได้จากส่วนต่างๆของสัตว์ค่ะ ส่วนข้อต่อมานะคะ นักเรียนบอกวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของพืชนะคะ ก็คือเชือกปอค่ะ เมล็ดพืช แล้วก็ตอกไม้ไผ่ค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้นอกเหนือจากที่ครูตอบนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ ก่อนที่จะตอบคำถามค่ะ แบบฝึกหัดหน้าต่อมานะคะ นักเรียนบอกวัสดุในท้องถิ่นประเภทผ้ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือผ้าทอพื้นเมืองค่ะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเศษผ้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนบอกวัสดุในท้องถิ่นประเภทหินและดินค่ะ ข้อนี้ง่ายมาก คำตอบก็คือ หินแล้วก็ดินเหนียวนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดข้อต่อมานะคะ นักเรียนบอกความหมายของประเภทงานประดิษฐ์ต่อไปนี้นะคะ บอกให้ถูกต้อง ของเล่น ความหมายของของเล่นก็คือ เป็นสิ่งของที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ ข้อที่สอง ของใช้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งของสำหรับใช้สอยในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ของตกแต่ง ของตกแต่งนั้นเป็นสิ่งของที่ใช้ประดับตกแต่งให้สวยงามนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่านักเรียนบอกกระบวนการงานประดิษฐ์นะคะ กระบวนการงานประดิษฐ์บอกแล้วมีสี่กระบวนการ กระบวนการที่หนึ่งก็คือกำหนดปัญหาและความต้องการนั่นเองค่ะ กระบวนการที่สองรวบรวมข้อมูล แล้วก็กระบวนการที่สามการลงมือสร้าง และสุดท้ายก็คือการประเมินผลนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของข้อต่อมาเลยค่ะ เขาบอกว่านักเรียนกากบาทข้อที่ถูกที่สุดค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นวิธีการเลือกใช้วัสดุมาทำงานประดิษฐ์ได้ถูกต้องนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เลือกวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นค่ะ นักเรียนกากบาทตรงตัวอักษรเลยนะคะ ข้อที่ถูกที่สุดเท่านั้นค่ะ ข้อที่สอง ข้อใดเป็นวัสดุที่ทำจากพลาสติก กอไก่กระป๋องนม ขอไข่กระดาษลูกฟูก คอควายหลอดดูด งองูถูกทุกข้อ คำตอบข้อนี้ก็คือ คอควายนั่นเองค่ะ หลอดดูดค่ะ นักเรียนกากบาทเลยนะคะ เรามาดูข้อที่สามกันต่อเลยค่ะ ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการประดิษฐ์ของใช้ กอไก่เลือกวัสดุที่ใช้ทำ ขอไข่ตกแต่งงานประดิษฐ์ คอควายกำหนดว่าต้องการประดิษฐ์สิ่งใด งองูตรวจสอบผลงานประดิษฐ์และนำมาปรับปรุง คำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือข้อคอควายค่ะ กำหนดว่าต้องการประดิษฐ์สิ่งใดค่ะ นักเรียนกากบาทเลยนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดเป็นลักษณะของการทำงานประดิษฐ์ที่ดี กอไก่ใช้วัสดุราคาแพง ขอไข่ทำงานร่วมกับเพื่อนทุกครั้ง คอควายวางแผนในการทำงานประดิษฐ์ งองูทำงานให้เสร็จตามกำหนดเวลา คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายค่ะ วางแผนในการทำงานทุกครั้งค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เปิ้ลไปหาข้อมูลในการทำของเล่นจากกะลา เป็นขั้นตอนใดในการทำงานประดิษฐ์ กอไก่กำหนดปัญหา ขอไข่รวบรวมข้อมูล คอควายออกแบบ งองูลงมือปฏิบัติ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ค่ะ รวบรวมข้อมูลนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่หกนะคะ การออกแบบงานประดิษฐ์ก่อนลงมือปฏิบัติมีผลดีอย่างไร กอไก่ ได้ผลงานที่ราคาถูก ขอไข่ ประหยัดเวลาในการทำงาน คอควาย ทำให้ไม่ต้องทำงานตามขั้นตอน งองู มีความปลอดภัยในการประดิษฐ์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ค่ะ ประหยัดเวลาในการทำงานค่ะ ข้อที่เจ็ด เมื่อนกนำกระถางต้นไม้แบบแขวนไปใช้งาน กระถางก็ตกลงมาหลังแขวนได้ไม่นาน นักเรียนคิดว่านกไม่ทำขั้นตอนใด กอไก่ออกแบบชิ้นงาน ขอไข่ประเมินผลชิ้นงาน คอควายลงมือประดิษฐ์ งองูวางแผนการทำงาน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ค่ะ ประเมินผลชิ้นงานค่ะ ข้อที่แปด ข้อใดไม่ใช่สิ่งที่ต้องวางแผนในการทำงานประดิษฐ์ กอไก่ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ขอไข่ ลำดับขั้นตอนการประดิษฐ์ คอควาย วิธีการใช้งานงานประดิษฐ์ งองู จำนวนภาพร่างที่ใช้ไม่ได้ คำตอบก็คือข้ององูค่ะ จำนวนภาพร่างที่ใช้ไม่ได้ค่ะ ข้อที่เก้า ใครประดิษฐ์งานได้ประณีตและรอบคอบมากที่สุด กอไก่ โดม หยุดประดิษฐ์และอ่านแผนงานที่วางไว้บ่อยๆ ขอไข่ แพร ตรวจสอบสภาพอุปกรณ์บ่อยๆ ระหว่างการประดิษฐ์ คอควาย มะนาว ประเมินผลงานประดิษฐ์และแก้ไขข้อบกพร่องได้เร็ว งองู โอ ตรวจสอบสภาพงานประดิษฐ์ทุกขั้นตอนการประดิษฐ์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ งองูค่ะ โอ ตรวจสอบสภาพงานประดิษฐ์ทุกขั้นตอนการประดิษฐ์ ส่วนข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อรวบรวมข้อมูลการประดิษฐ์ได้แล้ว ควรทำอย่างไรต่อไป กอไก่กำหนดปัญหา ขอไข่ ลงมือทำงาน คอควาย ออกแบบชิ้นงาน งองู ประเมินผลงาน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ ขอควายค่ะ ออกแบบชิ้นงานค่ะ เป็นอย่างไรคะ วันนี้ครูได้เฉลยใบงานแล้วนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ครบทุกข้อแล้วนะคะ นักเรียนทบทวนดูนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนก่อนสอบก็ได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของการเรียนการสอนวันนี้นะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ